แทนที่จะพันสอง
ชาวนา มันสำปะหลังและพืชอีกหลายชนิด คือราคามันตกอย่างน่าใจหาย ทีนี้เนี่ยนโยบายเดิมของพรรคเพื่อไทย เรื่องการจำนำข้าว ก็เป็นนโยบายที่มันตายตกไปตาม กับรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยในอดีตถ้าไปใช้การประกันราคา ก็จะไปตามรอยของพรรคประชาธิปัตย์ เห็นไหม
ใช่
ทีนี้เนี่ย ผมเองก็เห็นว่า ทั้งปัญหาภายในของรัฐบาลเองเพราะรัฐมนตรีพาณิชย์ ก็ในพรรคเองเนี่ยนะครับท่านก็ ไม่ได้ ถือว่าเป็นบ้านใหญ่หรือมีผู้แทนอะไรอยู่ในมือถ้ามองจากข้างนอกเข้าไปข้างในนะบวกกับสถานการณ์ของชาวนาเขาขายได้ราคาต่ำจริงๆดังนั้นเนี่ยนะครับคนที่
อือฮึ
ประกาศตนเป็นผู้มีความสำเร็จ ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ วันนี้ถามว่าแก้ไขอะไรได้บ้าง และชนชั้นที่เดือดร้อนมากที่สุดคือกระดูกสันหลังของชาติอย่างชาวนานั้น ยังไปไม่รอดเลย
ครับ
นะครับราคาข้าว
ครับ
ต่ำติดดินแบบนี้นี่มันสำปะหลังบางแห่งก็ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแล้วเพราะว่าขุดมาก็ไม่คุ้ม
ครับ
คือคือสถานการณ์นี้ การได้มาซึ่งรัฐบาลที่มันสูญศรัทธานั้น ความไม่มีศรัทธานั้นมันจึงพัง ตั้งแต่บนยันล่างล่างยันบน ในโครงสร้างของเศรษฐกิจอันนี้
อืม
และเนี่ยนะครับก็จะทยอยกันพัง เพราะฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยต้องนับมาตั้งแต่วันของ คุณเศรษฐามาจนกระทั่งถึงคุณอุ๊งอิ๊ง เราไม่ได้เห็นความสำเร็จแบบในอดีตนะ เป็นเรื่องนี้นะครับของละเมอเพ้อพกถึงความสำเร็จในอดีต แต่ไม่สำเร็จในปัจจุบันและเนี่ยนะครับไม่เห็นว่าในอนาคตมันจะสำเร็จอย่างไรนอกจากการพูด นะครับว่าปีหน้า นะครับถัดจากนี้จะต้องดีขึ้น ทุกอย่างก็คือ นะครับมัทุรสวาจา แต่ว่าคนที่ ได้รับชะตากรรมนั้นต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการเดือดร้อนทางภาวะเศรษฐกิจปากท้องเนี่ย รุนแรงที่สุดแล้ว ความเป็นจริงนั้นนะครับผมก็พูดมานะครับตั้งแต่ ยังไม่แยกทางกัน ในวงยุทธศาสตร์พรรคผมก็พูด ว่า มันเป็นโอกาสเดียวของชาวนานะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ก็ไปทำลายโอกาสเดียวตอนมาตรการจำนำข้าวถ้ามันทำให้มันถูกต้องตั้งแต่ตอนนั้น และรัฐบาล นะครับพรรคเดิมกลับเข้ามาเนี่ย ก็สามารถต่อยอดนโยบายได้ แต่ก็ไปละเลงเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ก็ไม่กล้าที่จะไปทำซ้ำ
อือฮึ อือฮึ
ทีนี้นะครับจะไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ แล้วปัญหาเนี่ยนะครับชาวนาก็ยังอยู่ ซึ่งเขาเขาคิดว่า อย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับการตระบัดสัตย์ข้ามขั้วเนี่ย มีคนหวังลมๆแล้งๆว่า ต่อไปนี้ปัญหาเศรษฐกิจจะได้รับการแก้ไข ตั้งแต่บัดนั้นยันบัดนี้นะครับ ตั้งแต่ปีหกหก จนปีหกแปดนี้ เราก็แลเห็นว่าเศรษฐกิจมันจมดิ่งอย่างไร และคนที่เนี่ยนะครับรู้ตัวดีที่สุดก็คือประชาชน ค่าแรงก็ประกาศขึ้นแต่ว่าขึ้นได้สี่จังหวัดบางอำเภอ นะครับแต่ว่าสินค้าเนี่ยขึ้นขึ้นทั้งประเทศ รายรับที่ได้มานั้น เทียบไม่ได้กับรายจ่ายที่มันเพิ่มขึ้น เงินหมื่นก็แจกไม่ตรงปกไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจอะไร แจกไปก็เงียบ นะครับสนิทนิ่ง นะครับไม่มีพายุหมุนสี่รอบตามราคาคุยใดๆกันทั้งสิ้น และเงินมันก็หายจากระบบ วันนี้หลายๆหน่วยงานเนี่ยนะครับ ของรัฐเนี่ยนะครับไม่เงินหมดนะเงินหมดนะ แต่เพียงแต่ว่าจะพูดความจริงหรือไม่จริงกันเท่านั้นเอง และภายใต้ การขาดความศรัทธากันแบบนี้จะไปเก็บภาษีกันที่ไหนอย่างไร คนที่มีหน้าที่ควานหาภาษีมันก็ยาก กู้ก็จะไปชนเพดานอยู่แล้ว นะครับแล้วก็แจก เป็นส่วนๆก็หวังผลทางการเมืองทั้งสิ้นแต่มันก็ต้องแลกกับความเสียหายในส่วนอื่นๆผมว่านี่นะครับณขณะนี้ทุกอย่างประชาชนคนไทย เราก็จะได้เรียนรู้ให้สิ้นความสงสัยกัน เพราะถ้าการเมืองมันเสียเนี่ย ทุกเรื่องมันเสีย นะครับความสำเร็จในในอดีต ตอนนั้นการเมืองมันยังไม่เสีย แต่วันนี้เนี่ยนะครับเข้าไปมันก็ มันก็ความศรัทธามันสูญสิ้น พอความศรัทธามันสูญสิ้นคุณจะสร้างความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจอย่างไร และมันไม่ได้เกี่ยวว่ามาจากการเลือกตั้งหรือไม่ได้มาจากการเลือกตั้งดูเวียดนาม ทำไมนะครับคนข้ามประเทศไทยไปเวียดนาม เพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความเนี่ยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะครับกล้าที่จะเปลี่ยนกล้าที่จะทำนะครับแบบประเทศที่เขาพยายามถามหาความสำเร็จ วันนี้ก็เป็นเพียงแค่เรื่องราวในอดีต มาเล่าสู่กันฟังว่าเคยสำเร็จอะไรกันบ้าง
คือคือ
กินของขมชมเด็กสาวเล่าความหลังเหมือนคนแก่เท่านั้นเอง
คือเท่าที่ฟังจากพี่ตู่มากำลังจะบอกว่าวันนี้เนี่ยผลงานของรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย ไม่มีไม่เห็น สิ่งที่พูดได้ก็คือการคุณเก่าในอดีต
ก็ ก็ต้องรู้ดีดีว่า กระแสณขณะนี้อย่างไร คือในทางการเมืองนั้นเนี่ย การไม่แคร์ความรู้สึกของประชาชน และก็คิดว่า เอาละ ผิดคำพูดผิดสัญญาประชาคม และไปแก้ไขเศรษฐกิจ และให้คนมีรายได้เพิ่ม นะครับล้วงมือเนี่ยล้วงมือใส่กระเป๋าล้วงไม่ได้เพราะเงินเต็มกระเป๋าตามราคาคุย เวลานี้เนี่ยนะครับล้วงสุดยังไงมันก็ไม่มีเงินขึ้นมาเนี่ย คือทั้งหมดนั้นก็เป็นก็เป็นจินตนาการ
ที่เป็น ครับ
นะครับก็เราเองก็เห็นหลายกรณี ว่าความสำเร็จในอดีตไม่ได้บอกว่าปัจจุบันมันจะสำเร็จนะ นะครับเพราะว่าวันเวลาของอดีต กับเวลาปัจจุบันนั้น ความศรัทธามันไม่เท่ากัน
พูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่พอใจกับผลงานของรัฐบาล และถ้าเกิดวันนี้เกิดรัฐบาลทำอะไรที่ขัดอกขัดใจ เช่น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เรื่องคาสิโน เรื่องเกาะกูด มันจะเป็นหัวเชื้อชั้นดีในการที่จะเกิดม็อบ
คือทุกคือขณะนี้คือเนื่องจากว่ายุคสมัยเนี่ย นะครับคือวันนี้ดูเสมือนว่าเอาคน นะครับยังไม่ถึงขั้นลงท้องถนน
ใช่ครับ
แต่เราดูได้ทาง ยุคสมัยโซเชียลมีเดีย ว่าความรู้สึกคนกับรัฐบาลเนี่ยมันไปไกลถึงไหนอย่างไร ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ยนะครับผมก็บอกได้เลยว่าการกระทำเนี่ย มันเป็นเครื่องวัดทุกอย่าง คือร้อยคำพูดมันไม่สู้เท่ากับหนึ่งการกระทำคือจะแถลงนโยบายอย่างไรหาเสียงอย่างไร พูดอย่างไร นะครับมันไม่เท่ากับการกระทำการกระทำมันอธิบายได้ทุกอย่าง รัฐบาลชุดนี้ไม่ได้อ่อนด้อยเรื่องการ ประชาสัมพันธ์ แต่อ่อนด้อยเรื่องการกระทำตามที่ประกาศ ไว้กับประชาชน วันนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจน เอาซอฟต์พาวเวอร์เอา ห้าพัน ล้าน เห็นไหมยิ่งกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำสิ แล้วก็ท้ายที่สุดก็มาละเลงในแต่ละเรื่อง นะครับทุกเรื่องเหมือนงานอีเวนต์ แต่ว่าจะไม่เห็นผลที่ประชาชนสัมผัสและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในทางการเมืองดูเหมือนว่า จะดีเพราะว่าประชาชนเดือดร้อนเพราะเขาไม่มีเวลา ที่จะมาสนใจเรื่องการเมือง ไปสนใจเรื่องปากท้องแทน แต่ประเทศแบบนี้มันรอวันหายนะรอวันฉิบหาย ผมก็ นะครับผมก็เห็นก็เขาก็พิสูจน์ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับมันต้องนับวันที่คุณเศรษฐาเข้ามานะ ต่อเนื่องกันมา จนกระทั่งบัดนี้เนี่ย ผมว่าเราต้องรู้แจ้งเห็นจริง ว่ามันมีเรื่องไหนบ้างแล้วเรื่องที่กำลังจะทำมันก็ปัญหาทั้งสิ้นเหมือนที่บอกอะ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ท้ายที่สุดจะไปเอาตามคุณทักษิณว่า ผลประโยชน์แบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผมว่าก็เกิดเรื่องทันที เพราะว่าที่ร้องเพลงชาติกันอยู่เนี่ยนะครับและห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยมันก็จะลามไปสู่เรื่องดินแดน และรวมกระทั่งบ่อนคาสิโน และการพนันออนไลน์เนี่ยกฤษฎีกาเขียนว่าต้องมีเงินห้าสิบล้านบาทในบัญชีจึงเข้าเล่นได้ แต่ลืมคิดไปว่านี่ครับที่ไม่ให้กฤษฎีกาทำอ่ะคือเรื่องการพนันออนไลน์มีร้อยสองร้อยก็เข้าไปเล่นได้แล้ว นะครับเพราะว่าเจ้ามือใหญ่มันก็คือบ่อนคาสิโนนั่นเองผมว่าพรรคร่วมรัฐบาลนะครับเขาก็ต้องรู้ชะตาในวันข้างหน้าว่า
อืม
ท้ายที่สุดเขาจะตัดสินใจอย่างไรกับเรื่องที่เป็นการทำร้ายชาติบ้านเมือง นะครับนอกเหนือจากการเริ่มต้นในวันนี้นะครับผมไม่รู้ว่าผลตอนนี้จะอย่างไรแต่หมายถึงว่า นะครับถ้า วันนี้ปฏิบัติการที่ ดี เอส ไอ สำเร็จ นะครับเราก็ลามนะครับก็อย่างไรก็เป็นผลดีกับประเทศและประชาชนกันอยู่แล้ว
คำถามสุดท้าย คืนนี้เขาจะมีดินเนอร์รัฐบาล พี่ตู่มองดินเนอร์คืนนี้จะเป็นยังไงบ้างครับพรรคเพื่อไทยกับ
ก็ดูว่าอาหารบนโต๊ะจะเหลือเยอะไหม กินลงกันไหม
<laughs>
<laughs> เพราะว่าคือนักการเมืองเนี่ยผมเข้าใจสภาพนะผมก็ ห่วงเวลาหนึ่งก็เคยเป็นนักการเมือง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการ ยิ้มแย้มมัทุรสวาจา นะครับกับ ถือมีดไว้ข้างหลังเนี่ย มันเป็นสัจธรรมทางการเมือง ดังนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย วันนี้ถ้า ดี เอส ไอ รับ ตามนะครับคำประกาศ นะครับ ผมว่าวันนี้ก็งานเลี้ยงก็กร่อย เพราะว่ามันจะมีเรื่อง
อือฮึ
ต้องไม่ลืมว่าพอถัดจากนี้สองวันยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ แล้วก็ต้นต้นเดือนเนี่ยนะครับเราคงจะเห็นความชัดเจน
ครับ
เรื่องกรณีชั้นสิบสี่ตามลำดับผมว่าการเมืองมันใกล้จะถึงทางตันเต็มทีแล้ว
อือฮึ
เพียงแต่ว่ามันจะจบแบบไหนเท่านั้นเอง
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว